เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
บ้าเหรอผ่อนเท่าไหร่ผ่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โก้
อะไร
ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นพิเศษเนี่ยทำไมเอาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแมลงสาบให้วะ
อ่ะก็นั่นไงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นพิเศษพิเศษตรงที่มันแมลงสาบไงบอกเว้ย
แล้วยี่ใครกินได้วะ
อ่ะว่าไงว่ากล้ากินนะเว้ย
ไม่กินได้
ทำไมอ่ะ
อยากกิน
อ๋ออยากจะลองเลยอ๋อได้ว่าจะอยู่ทำไมล่ะ
อ้าวพี่สำรวมทำไมหน้าเครียดเชียวเมื่อเช้าถ่ายไม่ออกไง
ไม่ได้ถ่ายมา2 วันแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้เครียดสบายใจมากสบายใจสบายใจ
เหรอแล้วไปทำบุญเป็นไงบ้างอะไปเสี่ยงเซียมซีมาเป้าอุ้ยวันนี้แม่นมากเลยนะ
เสี่ยงมาแล้วดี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 มากเลย
เฮ้ย เฮ้ยดีอะ
ได้ จับให้แล้ว เซียมซีของใครเนาะ เซียมซีใบที่4มีความหมายขอทำนายว่าจะสวยช่วยไม่ไหวทั้งญาติมิตรคนสนิทหรือคนไกลหากอยู่ใกล้ท่านพาสวยไปด้วยเอ่ย
ไหนบอกว่าดีไง
เซียมซีใบนี้ของลือเหรอ งั้นก็แปลว่า ลือจะทำให้วัวสวยไปด้วยสิเนี่ย ไปจับเลย
โอ้ยโอ้โห แค่คำทำนายอย่าคิดมากนะฉันน่ะเคยทำให้ใครเดือดร้อนที่ไหนจริงไหม
ไม่จริง
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวใครอ่ะ กำลังหิวอยู่พอดีเลย
โอ๊ย
แหมเกือบซวยแล้ว
เลือกเกือบ แต่อ้วเต็มเต็ม
เทวดาเจ้าขาเขาบอกว่าถ้าเสี่ยงเซียมซีแล้วได้ใบไม่ดีเขาให้ฝากพระฝากเจ้าฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วชีวิตจะดีขึ้น เทวดาช่วยสำรวมด้วยนะเจ้าค่ะ สำรวมไม่อยากเป็นตัวซวย สำรวมกลัวไม่มีใครอยากอยู่ใกล้สำรวมเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ สาธุ
ได้สิฉันจะช่วยสำรวมเอง
เฮ้ย จะเปลี่ยนชะตากรรมให้สำรวมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเขาก็ซวยหนักกว่าเดิมหรอก เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของสำรวมเพียงแค่คนเดียว
แต่มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของเขาด้วยใช่ไหมครับ
มันขึ้นอยู่กับคนที่ช่วยเขาด้วย ถ้าเป็นแกเนี่ยเขาอาจจะซวยหนักกว่าเดิมก็ได้
พอครับผมไม่อยากฟังแล้วไม่เห็นจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยอ่ะ ผมแค่อยากให้สำรวมเขาคิดดีทำดีแล้วก็ผ่านช่วงเวลาร้ายๆนี้ไปให้ได้เท่านั้นเองอะครับ
ไอ้เรื่องที่แกอยากให้สำรวมทำดีเนี่ยฉันเข้าใจ แต่แกต้องให้เขาผ่านมันไปได้ด้วยตัวเขาเองสิ บางครั้งเนี่ยนะคนเราก็ต้องเจอโชคร้ายบ้างแต่ต้องใช้สติและความดีที่จะผ่านมันไปให้ได้ ชะตาเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นะสาธุ
ครับ แต่ยังไงผมก็อยากช่วยสำรวมอยู่ดีอะ
ทำอะไรอะจอร์ด
กำลังแข่งพวกเหลาซีเกมอยู่มั้งถูบ้านอยู่ไม่เห็นไง
ไอ้จอร์ดฉันถามเองดีๆนะเว้ยเองอยาก
คิดดีทำดีจะได้ไม่เป็นตัวซวยไง
มีคนช่วยไหม ฉันอยาก
เดี๋ยวไม่ต้องเลยฉันช่วยตัวเองได้
ให้ฉันช่วยเหอะ
ไม่เอาฉันไม่อยากให้ช่วย
โอ้โห
ฉันไม่อยากให้ช่วยไง้
โอ เถียงกันอยู่นั่นแหละ
ไม่
มานี่มา
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
ฝีมือใคร เห็นไหมนี่นางสำรวมเพราะแกคนเดียวเลยนี่ถ้าเกิดแกไม่มายุ่งนะพี่เพชรคงไม่สวยอย่างนี้หรอกพี่เพชรจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะพี่
พี่เพชรฉันขอโท
เป็นไรบ้างเนี่ย
ษ
เป็นไงล่ะน้องสาธุ บอกแล้วว่าดวงชะตามันฝืนกันไม่ได้เป็นเรื่องเลยเห็นไหมฮะ คลุมหัวไว้สักหน่อยไหม จะได้ไม่อายไง
อ๋อ
อ่ะ
หัดสั่งของกินกันบ้างนั่งอย่างเดียวเลยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ตัวซวยเข้ามาร้านแต่เช้าเลยเว้ยโอ้ยเสียซวยนั่งโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ทำไงดีอะพลอยสายทุกคนก็เห็นพี่เป็นตัวซวยแล้วหาทางช่วยพี่หน่อยสิ
นี่ พี่อยากหายซวยไหม เอานี่ไป
เอายาหม่องทาจะได้หายเครียดใช่ไหมโก
มากินเข้าไปเลยนะจะได้ตายตายแล้วไปเกิดใหม่จะได้เลิกซวยไงเฮ้ย นั่งเฉยๆนะอย่าเดินไปเดินมานะ
นี่พลอยใส เอางี้ดิ คุณก็บอกให้พี่สำรวมนะทำความดี พอชาวบ้านเห็นพี่สำรวมทำความดี เขาก็ไม่ว่าพี่สำรวมว่าเป็นตัวซวยแล้ว
เอางี้นะพี่สำรวม ถ้าพี่สำรวมไม่อยากเป็นตัวซวยอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าเนี่ย ก็ทำดีกับเขาสิ
พี่กลัวว่ายิ่งทำความดี ยิ่งพาคนอื่นเขาซวยไปด้วยอะดิ
พี่สำรวม ถ้าเราจะทำดีสักอย่างจะซวยตลอดไปได้ไง ฉันเชื่อนะ ว่าถ้าพี่พยายามทำดีต่อไปเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองแหละ
นั่นไง โอกาสทำความดีมาถึงแล้ว คุณช่วยเชียร์พี่สำรวมหน่อยดิ
นี่พี่สำรวมพี่สำรวม ป้าเข้ามาแล้วอะลุกเอาเก้าอี้ให้ป้าเขานั่งเร็ว
ป้าทางนี้จ้ะทางนี้ นั่งตรงนี้ดีกว่า นั่งจ้ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหม พี่ทำดีไม่มีใครซวยกับพี่เลยอะนะ โอ๊ย โอ๊ยนี่
อะไรวะ
ใครเอาเก้าอี้ฉันไป โกใช่ไหมโกแกล้งฉันใช่ไหม
เปล่า
ไม่ใช่โกหรอกพี่เองแหละเขาก็พลอยใส่ให้พี่ทำความดีไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ใครใช้ให้พี่เอาเก้าอี้ฉันไปเล่า
อ้าวนี่ฉันเป็นตัวซวยพาคนอื่นซวยไปด้วยอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย
อย่างลือนี่นะไม่เรียกตัวซวยหรอก
เพราะฉันยังมีความดีอยู่บ้างใช่ไหมโก
ไม่ต้องเรียกว่าตัวโคตาละซวยฮะเพราะนอกจากซวยแล้วยังโง่อีกต่างหาก อุ้ยลืมไปอย่าเข้ามาใกล้ด้วยเดี๋ยวซวยติด พวกเรา ตัวซวยไว้ตัวซวย
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา